มีหลายคนถามมาเรื่องงานกลางคืนในเกาหลีนะคะ เดี๋ยววันนี้นานาจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะคะ จริงๆมันจะมีงานกลางคืนอยู่หลายแบบนะคะ แบบแรกที่นานาจะพูดเนี่ยจะเป็นแบบตู้กระจกอะค่ะเรียงเรียงเรียงติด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 กันไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้แถวชุมชน หรือว่าใกล้ตลาด หรือว่าใกล้กับสถานีรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ยาวๆหมายถึงเก้าอี้สูงๆหนึ่งตัว แล้วคนก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะกลางวันก็มีนะ กลางวันเขาก็นั่งนะคะ ตรงนั้นอะสมัยก่อนมีตั้งมีมานานแล้วค่ะ มีมานานแบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ มีมานานมากแล้วนะคะ ที่นั่งในตู้กระจกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมีม่านปิดข้างหลังนะคะ ที่แหล่งพวกนี้เนี่ย ผู้หญิงก็จะเป็นวัยรุ่นหน่อยตั้งแต่แบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะแต่งตัวค่อนข้างเซ็กซี่หน่อยนะคะ ใส่รองเท้าสูงแบบอย่างนี้เลยค่ะ ใส่รองเท้าสูงมากนะคะ แล้วก็ผิวขาวๆตัวขาวๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นเนาะ แล้วก็ถ้ามีใครขับรถผ่านหรือมีคนเดินผ่านเขาก็จะเหมือนแบบเปิดกระจกออกมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยปิดไปหลายที่แล้วนะคะ หลายๆคนที่คอมเมนต์มานะคะ รู้สึกว่าจะมีอยู่ที่ซูวอน อันซานหรืออะไรพวกเนี้ย แถวนั้นก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ ที่นานาเห็นเนาะ แล้วก็ถามว่าทำไมตำรวจไม่จับ ตำรวจเนี่ยจับนะคะ แต่จะจับต่อเมื่อมีการจ่ายเงิน เห็นมีการจ่ายเงินกันอะไรเงี้ยค่ะ ถึงจะจับได้ นาเคยเห็นอะแบบเป็นเป็นแถวอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่ามีสามซอยอะไรเงี้ย เป็นแถวสามซอยเนาะ มีตำรวจเดินนะคะ สี่ห้าคนเขาก็จะเดินวนเวียนวนเวียนไปอยู่แถวนั้นนะเขาคิดว่าเอ๊ะแล้วใครจะกล้าเข้าไปซื้ออะไรเงี้ย แต่เขาก็อาจจะคงไม่ได้ตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะ ถามว่าที่นี่เนี่ยมีการหลอกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยมีนะคะ ดูจากสารคดีอีกแล้วแหละ ก็สมัยก่อนเนี่ยค่ะ ก็มีที่แบบว่าผู้หญิงอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เหมือนเป็นเพื่อนของข้างบ้านของอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำกันเข้ามาเลยก็หลอกหลอกมาทำอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนานาคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าสื่อมันเข้าถึงทุกอย่างเนาะ ใครมีมือถือเนี่ยก็รู้สามารถรู้เรื่องทุกอย่างได้อะไรเงี้ย แต่ก็อาจจะมีในบางที่ก็ได้นะนานาไม่แน่ใจนะคะ แต่เคยดูสารคดีเขาไปสัมภาษณ์มาอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี้ยไม่มีแล้วอะไรเงี้ย สมัยก่อนนะมีเยอะที่โดนหลอกมาทำอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆในเกาหลีจะมีงานแบบเนี้ย มีงานอย่างว่าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็จะเป็นแบ่งเป็นหลายขั้นเป็นหลายเกรดเป็นหลายแบบอะไรเงี้ยค่ะ ไว้นานาจะมาพูดให้ฟังอีกทีครั้งหน้าแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ